สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกัน 22 กันยา 68 จ้า มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาความฝันมาฝากพี่ต้อนน้อง เป็นความฝันของสาวบ้านนานี่ล่ะจ้ะ ได้เป็นตัวเลขเลยพี่น้อง ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจจ้า คันสิบ่เว้าสู่ฟังลักถืกกาสิว่าอีกละพี่น้องจ้า ก็เลยหยิบยกตัวเลขมาเว้าฝากพี่ต้อนน้อง สำหรับผู้ที่มักความฝันเท่านั้นเด้อพี่น้องจ้า กะบ่ได้ว่าฝันแม่นดอกจ้า แต่อยากเว้าสู่ฟังเพราะมันฝันคักโพดจ้า เอาบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาฝากพี่ต้อนน้องพร้อม บรรยากาศเย็นๆ พี่น้องค่ะ เอา สบายหูสบายตาจ้ะ ย้ำเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถแอด ID LINE QR Code อยู่ในคลิปนี้ละจ้ะ แอดมาได้ ทักทายมาได้ บ่ว่าจะเป็นความฝัน สูตรหวยคำนวณ เลขบอกบุญ หรือผู้ใดฝันแม่นๆ แม่นๆ อยากแบ่งปัน สามารถทักทายมาได้เลยจ้า ตาม QR code เด้อค่ะ สาวบ้านนามีแต่ QR code ไลน์ส่วนตัว บ่มีไลน์กลุ่ม กะฝากเตือนนำจ้า มิจฉาชีพหลายคักพี่น้อง จั่งใดก็ให้มีสตินะคะ รับชมรับฟังก็ให้มีสติค่ะ เพราะว่า โอ้ แก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นหลายหลาย ระมัดระวังเพื่อความเป็นห่วงเป็นใย กะเลยได้ฝากเตือนนี่ล่ะจ้ะ ทุกคลิปกะเว้าย้ำเว้าเตือน อย่าหลงกลเขาจ้ะ เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง สบายหูสบายตาเย็นค่ะ เมืองบุรีรัมย์พี่น้องจ้า คลิปนี้สาวบ้านนานำตัวเลขมาฝากพี่ต้อนน้องเป็นเลขความฝัน ฝันคักคักพี่น้อง ฝันจังฝันคักฝันแน่ เห็นตัวเลขคักๆ เลยจ้ะ สาวบ้านนาฝันเมื่อคืนนี้ฝันค่อนสิแจ้งพี่น้อง ฝันว่าได้ไปทำบุญสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นสถานที่วัดเก่าแก่ คือจั่งอยู่ในภาพนี่ล่ะค่ะ สถานที่โบราณ คนหลายหลายพี่น้อง แตกไปวัด คือจั่งอีหลีนี่ล่ะจ้ะ คือจั่งไปเฮ็ดบุญนี่ล่ะ บุญนี่ก็คือบุญข้าวสาก เป็นสารทไทยจ้ะ ทั้งบุรีรัมย์ ทั้งสุรินทร์ พร้อมกันเบิดพี่น้อง เป็นบุญใหญ่ข้าวสาก สารทไทย แต่ว่าทั้งสุรินทร์เพิ่นสิว่า เอิ้นหยังกะบ่รู้จ้ะ ทั้งสุรินทร์กะเม้นมาแหน่เด้อค่ะ เป็นบุญข้าวสากไทยมื้อนี้ มื้อคืนนี้ค่อนสิแจ้งกะเป็นเช้าวันพระของมื้อนี้พอดีค่ะ ฝัน ฝันว่าไปทำบุญคนหลายค่ะอีหลีพี่น้อง ไปทำบุญคนหลายหลาย แปลกหูแปลกตา บ่เคยพบบ่เคยพ้อ ไปซื้อเลขประทัดมาจุด คือประทัดแหมค่ะ ที่จุดแล้วมันมีเลขอยู่หางแหม จุดประทัดสังสรรค์ เลขออกมาเห็นเต็มเต็มตาเลยพี่น้อง แถวด้านบนและแถวด้านล่าง ตามที่เลขประทัดที่เคยจุดตามวัดต่างๆ ที่เพิ่นจุดบวงสรวงนั่นล่ะ ค่ะ เห็นเป็นเลขสามตัวสองตัวเต็มเต็มตาเลย แล้วก็มีจุด มีเสียงเฮดังลั่น แล้วก็จุดพลุเฉลิมฉลอง พี่น้องก็ถือว่าฝันดี โอ้ ฝันดีคักอยู่จ้ะ เมื่อคืนนี้ สาวบ้านนาก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลย โอ้ จำได้ติดตา จำได้แม่นยำ ก็เลยคิดว่าสิเป็นเลขเป็นเบอร์บ่ ถ้ามักค่อยจัดเด้อพี่น้องค่ะ ขัดกะเลื่อนผ่าน เพราะว่าเว้าความฝันสู่กันฟัง ในความฝันนั้นเห็นชัดเจนคือแถวด้านบน 970 แถวด้านล่าง 91 เต็มๆ พี่น้อง เป็นผ้าสีแดงเลขประทัดเลยล่ะ ค่ะ พี่น้อง 9119 นี่มักอยู่เด้อค่ะ กะมักเบิดทุกตัวล่ะค่ะ จะไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้คือ 970 แล้วกะ 91 สิไปหาจับไว้อยู่จ้ะ ผู้ใดมักกะค่อยจัดเด้อค่ะ สำหรับตัวเลขกะแปลงแหน่จักหน่อยก็ได้จ้า 91 กะเป็น 96 91 กะสิเป็น 61 ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเลข 6 กับเลข 9 นี่สิค่อนข้างกลับหัวแหน่จักหน่อย แต่ว่าสาวบ้านนาจะบ่เขียนให้หลายตัวจ้ะ คันสิว่าเขียนหลายตัวกะสิหลายตัวเนาะ เอฟซีกะสิว่า โอ้ มาสิมาเขียนหลายตัวแท้ ถืกกะถืกตัวละจ้ะ ซื้อตรงๆ โลด ผู้ทุนน้อย ผู้ทุนหลายกะลองกลับหัวไว้เบิ่ง บ่แน่นอนจ้ะ อันนี้หยิบยกมาเว้าฝากพี่ตอนน้องเด้อ ตัดเล่นนำแน่ค่ะ เลข 3 ตัวกะตัดเล่นนำแน่กะ 9779 9009 และ 7007 แต่สาวศรีบ้านนาจะบ่เขียนให้ค่ะ จะเขียนให้เฉพาะที่เห็นในความฝันเท่านั้นเนาะค่ะ ย้ำก็คือเลขมี 970 แล้วก็ 91 แค่นั้นจ้า ตัวเลขสาวบ้านนากะขึ้นให้แบบนี้เด้อพี่น้อง ขึ้นให้คลิปนี้แหละจ้ะ ตามที่เขียนนี่เลย แต่สิบ่กลับหัวให้ กะแล้วแต่ผู้ใดสิไปกลับเอา สำหรับเลข 6 กับเลข 9 ก็ได้ หรือตัดเล่นสามตัวนำ แต่สาวบ้านนาสิบ่ตัดให้ ถ้าถืกก็ถืกเลย ถ้าฝันแม่นจั่งใดก็ถืกพี่น้อง ถ้าหลุดก็คือหลุด ซื้อส่ำนี่ล่ะ บ่ต้องไปซื้อหลายใหญ่ไป ผู้ทุนน้อยเนาะค่ะ แต่สาวบ้านนากะสิไปหากลับหัวไว้อยู่ อาจจะเป็น 61 ก็ได้ เพราะว่าเลข 6 เดินดี อาจจะเป็น 670 ก็ได้ 6 อาจจะอยู่หลักร้อยอีกก็ได้ บ่แน่นอนค่ะ เอาตามนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอกะย้ำคือเก่านั่นละ แนวทางเด้อ มีเข้ามีหลุด บ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใด ทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับดวงแต่ละบุคคลค่ะ เอาตามนี้เด้อ ผู้ใดมักความฝันของสาวบ้านนากะจัดได้ ผู้ใดบ่มักกะเลื่อนผ่านจ้ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สัง